ต้องเอาซอเขาได้หู้นั่นเอาเล็ก
มันรูดมันรูด
เป็นการนำไม้ไผ่สร้างมน ไม้ไผ่สร้างมนนี่เป็นไม้ไผ่ที่ ลำนี่ขนาดเหมาะ พอใส่ สำหรับงาน ประเภทงานก่อสร้าง ความยาวประมาณ7 เมตร ประมาณโดยประมาณ แล้วก็เป็นไม้ที่ มีอายุ3 ปีขึ้นไปคำว่า3 ปีขึ้นไปนั่น หมายความว่า ไม้เหล่านี้สิมีแป้งหน่อย มอดสิบ่ใครเจาะ การศึกษามาจาก ผู้บรรยายชาวบ้านที่เขาเจ้าเอาไม้ไผ่เฮ็ดเถียงนาสมัยก่อนนั่นแหละแต่ว่าอันนั้นเป็นไม้ไผ่สางไผ่ อันนี้ไม้ไผ่ที่ผมใส่เนี่ยผมจะใส่มุ้งหลังคาสังกะสีไม่ทันชีด เฮ็ดเป็นระแนงหรือไม้แปร คือบ่เอาสองอันโลด คือบ่เอาสองอันปุ่น เอาเดียวนึงบ่
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเสื้อผ้าไม่ได้เลย เกี่ยวอีก มันจุดจุด
เอามาที่ถือกัน เอาข้อสั้นนี่ไม่ต้องใช้รถไถดึงขึ้นรถไปยัง ถอยมาพี่ถอยมาพี่ถอยมาพี่เฮียถอยพี่ ดึงเลยดึงเลยดึงเลย ดึงเลย บ่ขึ้น ใส่ทั้งหมดจักตัวคุณ20ปลูกไม้ไผ่บางเทื่อมันก็ได้ ใส่ล่ำดีจังซี่ล่ะ นี่สิขึ้นไปเบิ่งข้างบน นี่เขาตัดหัวไม้ท่อกันหมดแล้ว
เอามาสองอันเฮ็ดใส่คนละส่วนได้บ่
สองอัน
บ่เฮ็ดใส่คนละหัวแม่คนละปลายเสียกแม่ เฮ็ดของไผของมัน
มันสิรูดแล้ว
นะ
มันสิว่าซ้ำกันมันสิรูดเด้
ดูดอกลองมึงดู
มือย้อน ไอ้เงี้ยวเงี้ยวน้ำน้ำอ้วนให้ถึงเลย
มันค่อยว่าคัดกันนะนั่นเนี่ยก็ดึงขึ้นเทื่อละข้าง
มันสิคอนี่ เอาสองบ่คนละหัวสิ
มาสองเราคนละตัว
พ่อไปให้
เออ
ได้บ่เนาะ ลองมันก็ได้ ขึ้นได้บ่
เฮ้ยเป็น
โอ้ยจะปัญหาคือขามันเจ็บไปแล้วพ่อเอ้ย
เอาขึ้นไปน้ำไม้ไผ่เดี๋ยวบ่ขวดน้ำ
บ่
โอ้ยเอาวิชาไหนเอาขึ้นมาลดพ่อเอ้ย
เอาคือเอาลงไปอย่างนี้ มันดิคัดรถเลย
มันนี่ว่า
นี่แม่เสียก
เอ้ยเงียงเงียงดึง
ดึงไปทางเก้าดีแล้ว
เดี๋ยวตัวดึง
นั่นแม่อย่าให้เสียกตัวนี้อยู่ข้างกลาง
บ่แม่นตัวดึงไปละหัวมันทาได้ดอกตัวซอยเขาไม่ค่อยหมุนเข้าค่อยดึงไป
บ่แม่นไอ้เสียกนี่มันขัดกันอยู่นี่ไหม
เออมันลงล่าง
โอ้ยอ้วนได้ยังไงสิขึ้นได้เนาะบัดนี้
นี่เนี่ยเหยียบตานี่แม่นี่แม่หัวตะปอย
ใช่อ๋อโอเค
คันไม่พาไปได้
เจ็บขาอยู่เนาะ
เอากระโยนตัว
จะได้หมุนเกี่ยว
เดี๋ยว
โอ้ขึ้นมาถึงเครื่องเลยบ่ต้องย้อนดอก เอาไม้มันแตกคือบ่เปลี่ยนไม้นี่
เดี๋ยวเขาจะเอา
ฮะ
เดี๋ยวออกอยู่
โอ้ยคันมันบ่มาเห็นมันสิเปลี่ยนบ่บุพอเอ้ย
โอ้ย
มึงดูน่ะ
มันหัวตะสิลัน
แตกเลย
เอามา
เจ็บเข่าแห้งเด้อ บ่อยากเว้าดอก
เล่นไปก็ได้
เออ ได้ขวดนึงเหรอให้พ่อพี่ก่อน
ชีวิตนี่บ่มีตกต่ำหรอกพ่อเอ้ย โอ้ย
เยี่ยมเนี่ยเคย
เอาก็มาเดินหน้ามา
เอามันของการบ่ได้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  โอ้ยจะเป็นบอกยากพ่อเอ้ยลูกน้องก็ได้
เอาอันนี้ข้อง
เดี๋ยวนะเอาสิเอาสิว่างไว้จักบาทก่อน บ่ได้ดอก อะไรดอก เจ็บเข่าแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยินอยู่ได้ยินอยู่
เอี่ยง
โอ้ย
ไปทั้งนี้
เดินหน้ามา เดินมา
ยังเอาไปเลย
มา
เดี๋ยว
มันจะ ก็บ่อันใช่ไหมแข่งสลิงอยู่พี่แม่
อ้วนออกอ้วน
มา โอ้ย ยามมาหามันยามมาแข่งสลิงก่อน
ดึงเลย
เก็บเลยครับ
หนีเด้อลูกหนีเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงก่อน
เดินหน้ามา
ไปไป
เดินหน้า
ไปไปลงก่อน
เดินหน้ามาเลย เดินหน้าพี่ มา เออยังไม่ม้วนม้วนม้วนนั่นใช่ เออนั่นละม้วนเข้าไป เข้าไปหลายเลย
มันกินบ่อ้วนน้ำ
ม้วนเข้าไปได้หลายเลยเนี่ย
เนาะ
เอาลงมาลาดีๆอย่าโยน
ว่ามันที่คนที่เจ้า
บ่ติดบ่ติดบ่ติดเสร็จแล้ว
เนี่ยนี่คือว่า
พี่ตัวเอามาใส่ยังผ่านนั่นผ่านเมื่อกี้ก็บ่ไปใส่ ผ่านมันใกล้กันก็มีแงกันนั่นละ
เอาบ่
มันเดือด
เอามาใส่
เนี่ย
เอาลงไป
ของสิ เออ
เอ้ยเหี้ย
คุณเอาขัดไปล้างคุณ
คุณแม่ใส่ผ่านนั่นแหม่มันเข้าไปติด
คุณฟังคุณ
ให้มันลบกันตัว
ตะเกียงเขาจะลุกอีกมั้ง
หนูไปลงไปเบิ่งรถลูก เช็ดรับเลย ไปได้บ่นะ เอาไม่เอาออกให้เขาจักหน่อยนะ
เอาเงี้ย ตั้งไว้ครับ ม้วนเข้าไป เออนั่นละ
จะไปกินข้าวกัน
ฮะ
มันหนักเอาสั้นๆนะพอแล้วพอแล้ว
เอา
ถอยรถ
เอาขึ้นเลย
เอาให้หลานเช็ดรับแทนก็ได้หรอก ขอบคุณครับ เคอรี่มาส่งของ
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยว
เอาไปตั้งว่าไปดีเป็นมันก็จะ
มาทั้งทีนะ มันก็ไปข้างนั้นเนาะ พี่แม่ก็มาทั้งที
เก่ามันเจ็บ
มันต้องมาทั้งที
ใจเย็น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 
โอ้ย ไปทั้งเขาน่ะที่เขาน่ะ
ไม่ดีแม่เจ๊
เออ
เอาไป
ถึงจุดแล้วบ่ พอ
เดี๋ยวก็ถึงไม่อีกไง ไปมันพี่ เดี๋ยวเสานี้สิล้มอีก
เดี๋ยวเสาสีล่ม เสาสีล่มเสาสีล่ม พังหมดได้น่ะนะ
ตรงตรงพาไปตรง เขาไปเท่าเตียงน่ะ ม้วนเขาเยอะ